พระสมเด็จฐานสิงห์ปี 2515 ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองนะครับอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่เป็นฐานสิงห์ขาโต๊ะแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็จะมีนะครับนี่เส้นซุ้มนะครับเส้นบังคับพิมพ์ตามซุ้มสองข้างเลยนะครับนี่ตามที่ผมชี้นะครับนี่แบบนี้ครับนี่ ด้านหน้าอกนะครับก็จะมีชิ้นทองครับส่วนตรงขาโต๊ะก็จะมีเกศานะครับนี่ส่วนด้านหลังนะครับตะแคงมานะครับนี่มิติพระต้องลอยนูนคมชัดนะครับนี่จะมีชิ้นทองและเกศาติดอยู่นะครับขอบทางด้านซ้ายนะครับขอบทางด้านขวานะครับด้านบนนะครับและก็ขอบทางด้านล่างนะครับนี่มาดูลักษณะพระด้านในนะครับ นี่ครับนี่ชิ้นทองติดที่หน้าอกนะครับ คมชัดนะครับนี่มี เส้นเกศาติดอยู่นะครับบริเวณขาโต๊ะฐานสิงห์นะครับรอยขยักตัวหนอนนี่ครับ สูงนูนขึ้นมานะครับนี่ตามขาโต๊ะนะครับนี่มาดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ วิ่งขนานตามซุ้มนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ส่วนด้านหลังนะครับนี่ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับจะลอยนูนคมนะครับมีมิตินะครับแล้วก็มีเกศาชิ้นทองติดอยู่นะครับนี่โอ้โห ดูสิครับ คราบกุกุเก่าๆแบบนี้นะครับลายรัศมีนะครับจะวิ่งทั่วองค์พระนะครับรอบๆองค์พระแบบนี้เลยนะครับนี่ ส่วนใครมีแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ